สวัสดีค่ะ เฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ สวัสดีค่ะ เฌอปราง บี เอ็น เคโฟร์ตี้เอทค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ต้องบอกว่าน้องเชออาจจะชินนะครับ แต่พี่ไม่ชินเลยครับ
สวัสดีค่ะ เฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
แฟนคลับก็เตรียมตัวนะครับ ร่วมเฟรมนี้กับน้องด้วยนะครับ
สวย สวยจังเลย สวยจังเลยจ้า สวยที่สุดเลย สวยสุดๆไปเลย
เดี๋ยวช่างน้องช่างภาพเดี๋ยวจัดเอาตรงนี้
สวย ตรงไหนก็รักจ้า
เดี๋ยวให้น้องใช่ครับ
โอ้สวยเลยเลยโอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วสวยมากสวยจังเลย
อ่าแฟนคลับด้านหลังยืนขึ้นเลยครับที่เก้าอี้นะครับ สำหรับเอ่อแฟนคลับนะครับที่จะรอสแตมป์นะครับ เดี๋ยวประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ น้องจะมาสแตมป์ที่บูธมติชนด้านขวามือนี้นะครับ ก็คิวจะอยู่ Challenger หนึ่งนะครับอ่าด้านนอกนะครับ Challenger Hall หนึ่งนะครับ ตั้งแถวรอแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
หนึ่งถึงห้าร้อยนะครับ อยู่อยู่ด้านนอกแล้วนะครับ ไปตั้งคิวรอได้นะครับ เดี๋ยวประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ น้องจะออกมานอกแล้วนะครับ ไปตั้งคิวรอได้เลยครับ เดี๋ยวประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ น้องจะออกมา